สบายดีป้าลุงสบายดีพี่ป้านะอาสุขุสุคนสุหมองสุบอ พบพอกันนี่แหละกับซ่องน้องหมวยป้าลุงเอ้ย วันนี้กับบรรยากาศตอนค่ำๆเนาะ บ่าวขวัญจะคิวอีหยังดอกธงดำธงขาว
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขต้นสมองสุขบอน
เจ้าสิไปโรงเรียนบ่บ่าวขวัญ
มีข่าวดีพี่น้อง
ตอบคนละคำถาม
เซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์อ้ายน้องไข่ดาว เขามาเบิ่งกันพี่น้องเลย
แต่เพิ่นก็จักสิตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นแล้วก็บ่ฮู้เนาะไปเบิ่งนำกัน
สังเกตไปดูพี่น้อง
เห็นบ่ ไม่แม่นยัง
สวัสดีป่าลุงเนาะทุกคนเนาะ
บายดีป่าลุ
สบายดี
ง
ไปลูก
ป้าลุงพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
มาเรียนมา
คอยรับนะลูก
ส่งพี่น้องกับเสือปิดหลังมาดู
ยับเข้าไปอีกเฮ้ย
ปิดหลังมาดูบักล่ะ
ไปข้างหน้า
โอ้ยเสือพี่น้องเอ้ย กระโพดกระโพด
อืม
ปีหน้ามาบัดนี้บ่ฮัม <laughs>
น่ารัก
เอานี่มาให้น้องเพื่อนพี่น้องเอาไว้ให้กิน
ไปแล้วไปแล้ว
หมากไหม้หมากเงาะ
ขอบคุณไหมลูก
ขอบคุณอ้ายขอบคุณป้า
ขอบคุณหลายๆเด้อ
พี่ขอบคุณทางนี้เอ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ขอบคุณ
อ
ทางประเทศไทย
หลายๆเด้อป้าลุง
อืม
ขอบคุณอะไรเด้อได้
ว่าในลูก
อันนี้คือเบิ่ง
มาใหม่
เสียงดังพังสัตว์ดีหยาเลยพอ
นะสิโจ๊กให้เบิ่งพี่น้อง สิเป็นหยังเนาะ
ยับเข้าอีกดิเฮ้ย
น้องน้องยาวเนาะ มาเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นอีสัง
อืม อืม
ส่ง
มาคืองามแท้นะ
อ่า ง่ายบ่
สิพอดีบด
นะ
อ่า
หน่อยเกินไปบ่เฮ้ย
ง่ายบ่
แล้วก็
น่ะ
นะเธอ
ถึงยาก
เสือสุดกีฬาบ่เฮ้ย
เสือพี่น้องเอ้ย
น่ะ
ให้น้องยาว
ขอบคุณไหมลูก ขอบคุณไหมลูก
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม
ผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยเนาะ
่ ถ้าว่านั่นน่ะลูก
พี่น้องเอ้ย
เอาไว้ลูกพวกนี้
ไปเห็นงานเอาลงว่างไว้ก่อนเออนั่น
เอามาจับไว้
เสือสอง
น่ะเด้
ลูกจับไว้
ตัว
จับ
อ่า
ให้น้องเพิ่น
เลย
แล้วก็มาลุ้นกันต่อไปพี่น้องโถงหนึ่งอีกยังมี บ่แม่นมีแต่ต้นทั้งบ่มีแต่ แนวเดียวได้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันบาด
โอ้
มีแต่ขี้ต้มมึงดูนี่
ย
เดี๋ยวก็สิไปยามบุ
น่ะสิไปยามเบ็ดอยู่นี่
ยามเด็ด
ความขยันนะพี่น้องเอ้ย
ใส่เบ็ดไปใส่กับไผหำ
บอกไหมลูก
ใส่กับ
บอกดีๆมันหนามาบอกให้
ใส่กับหมออ้อย กับหมอน้อย
อืม
อันนี้สุดกินล่าพี่น้องเอ้ย
คน
นะตัวนี้คืองามแท้บัดนี้
คนจะคนว่า
ทั้งส่งทั้งเสือให้
ตามไหมลูก
จับลูก
น้องใส่
ตามไหมลูก
มา
ตามไหมลูก
เสือบ่คอนคือสิเบิ่งห้อยพืชหำ คือตัวใหญ่แท้
นะ
แล้วก็ส่งเสือพอดีแหละนี่
จับดีๆลูกนี่
เออเผื่อใหญ่เนาะ
เออเพื่อน
บ่ควันก็ซื้อเผื่อใหญ่
ก็เล่นไปนะ
เออ
ให้น้องยาวเพื่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
โดย
อ่ะ
พอดีเลยบอกคนกะฮักกันมาแต่ในเมือง
อันว่า
โดย
กะ
กลมขาคนนั้นลูก
บางคนก็มาเป็นสะพานบุญเนาะมาเป็นสะพานบุญให้เอื้อยเพิ่นทางประเทศไทย
ซื้อของมาเซอร์ไพรส์
โดย
พุ่นแหละ ที่ฝากเงินมาซื้อ
แต่ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อทางนั้นเนาะโดยผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
นี่แหละเสื้อผ้าให้น้องยาวเพิ่น
ที่ฝากเสื้อผ้าหน้าแพรมาให้ทางผู้ค้าขอขอบพระคุณหลายๆ
พอมื้อเช้านี่บางคนก็ มาถ่ายเพราะว่าน้องบ่มีเสื้อผ้าใส่นะ
ที่มีความเมตตาเนาะ
แม่น
โดย
ให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ
ยังบ่เบิดเท่านั้นพี่น้อง
ชุดกีฬาอีกบ่
นี่กีฬาอีกแมนยู
โอ้ หากมา โอ้
<laughs> หมาก
ให้เพิ่นเลือกใส่พี่น้องเอ้ยว่าสิมักตัวใดให้เลือกใส่โลด
อาคิดว่าเป็นโดเรนโด
อืม
โรเดนโด
อยากได้ โรนัลโดว่าซั่น
<laughs> หมักทีมนั่นบ่
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เลย
ที่นั่นบักเก่งเนาะ
ว้าผักเก่งมันก็หมักเบิ่งคือกันเด้อ
บักเก่ง
โอ้
ฟุตบอลนี่
ว้าว
พอดีเลยเพราะว่า
เลย
ช่วงที่ว่า
ขอบคุณดีๆลูกอย่าพาลินลูก
บอกคนได้ยินว่าโดมา แมนยูแล้วพี่น้อง กลับมาแมนยูเลยซื้อให้
อืม
ใส่เบิ่งดูล่ะ
ให้เพิ่นไปลองให้เบิ่งเนาะ
ให้เพิ่นลองให้เบิ่ง
ลองให้เบิ่งแต่ละสุดแต่ละสุดเนาะ
อันนี้จะตกใจละอันนี้แหละเพื่อ
ป้าแบบบ่แกะเสื้อตัวเก่าเลยนะลองนี่
แก้ว
<laughs> บ่แกะก็ได้
สุดหนึ่งนี่ก็สุดละร้อยเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ที่บ้านเฮา
โดย
มีจักสูตรประควัน
เสื้อนี่ก็ตัวละร้อย
อันนี้นะ
ส่วนส่งนี่
เอ๊ะไป
หมวย
เออ
ไปไปเร็ว นั่งรถดิ
เนี่ย อ่ะ
ก็บ่ได้ใหญ่เนาะก็เพื่อเพิ่นใหญ่หั้นเด้
เออ
นั่งลงมาเลย
ส่วนส่งนี่เศร้าพันกีบพี่น้องเอ้ยหรือว่าแปดสิบบาทนั่นแหละ
แปดสิบบาทส่ง
เลย
โดย
อันนี้นะหามน้องใส่มันกะ
ถ้าดอกว่าความ
เออ
อืม
ยาว
เออใส่ได้
ขอบคุณครับเร็ว
ตัวนี้ได้ล่ะแก้วน่ะใส่ตัวนี้อีกดู
นั่งดู
เอามึงใส่ตัวนี้
ตัวใดสิคือกับกันบาทนี่
อืม
มาให้น้องเพิ่นลองใส่พี่น้องเอ้ยคือสิดีใจลายยิ้มมื้อนี้
เลย อ่า
ใส่ไปเล่นไปหัวน้ำหมู่นั่นแหละ
แก้วตัวนี้อะไร
แต่ก็ยังสิบ่ลืมเบ็ดดอกส่งนี่
อืม
น้องเพิ่นไปใส่เบสพี่น้องเอ้ย บางคนว่าลายเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยดีใจพี่น้อง
เลย
อืมดีใจเพื่อน้องเห็นได้ไหน
ดีใจ ดีใจแทนน้อง
เลย
ใช่แล้วลูกเออ
โอ้แมนยูบ่ซอ
เออตัวนี้งาม
ใส่เมื่อละ
ใส่กับส่งด้วยฮัม
อ่ะลูกใส่เนี่ย นี่เออทุบใส่เออทางนี้อะไรทางหน้าอ่ะคือถือแล้ว
หมักแต่โด หมักแต่โดเรนโด
อันนี้กันหอย
เออเลยเด้อ
โรนัลโด
เออ
เออรอบใน
เออนี่ล็อกใน
ดีหลอกในคือ
รอบใน
คือ
ขนาดพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเอามามาเลยพ่อ
เออเอาออกมาดึงเออ
เออรอบในเออ
อุ้ยพี่น้อง
<laughs> พยายามมันเก่านะ
อ่ะ
อืม
เผาถอดทันทีไว้ใส่ไปนั่นไปนี่
ส่วนเสื้อส่วนหยังนี่ก็ไว้ให้เพิ่น
มีแต่ขี้ดินด้วย
พัดเปลี่ยนกันแหละ
เปลี่ยนแน่น
โดย
พัดเปลี่ยนกันใส่กับ
โดย
โดย
เสื้อ
เอองามแต่แต่มีแต่ตัวงามๆอาจจะชื่อก็จะมีงามมีแต่ตัวงาม
ส่ง เลย
ในในบ้านนะ กองข่าวคนเล่นหลุดแล้ว
เอามา
ขอบพระคุณ
กองข่าวไปแล้ว
ขอบ
ขอบพระคุณป้าลุงเลย
กอง กองข่าวกองข่าวแล้ว
ขอบพระคุณป้าลุงเด้อวันนี้
ขอบพระคุณหลายๆเด้อป้าลุง
ที่ซื้อเสื้อให้น้อง
ที่ซื้อเสือให้ข้าน้อย
อวยพรให้เพิ่นนำ
ข้าน้อยดีใจหลาย
โอ
ไว้พร้มาแล้ว
ย
พี่น้องเอ้ย
ๆให้อยู่ดีบุญคำน้ำสู้บ่ให้โรคติดเด้อโรคโควิดนั้น
โด โดยเพิ่นก็เว้าบ่อยากของปานใดเนาะ
เอาเลย เลย
อืมเพิ่นบ่เคยว่า
เสียงแจ้งกระโด
เสียงแจ้งเสียงดังฟังชัดด้วย
คนเป็นคนมักเว้าได้ดัง
เออ
แม่น
นี่ของหมากเพิ่นเลยมาเงาะนี่ให้เพิ่นนั่งกินเลยพี่น้องเอ้ย
กินโลดครับแกกินโลด
อยากกินอะไรก็กินโลดเอามาให้เพิ่นโลหนึง บางคนก็ได้
จะให้อีกเลยนะ
หายแล้ว
ฮะ
โอ้ยดีใจ
หายนี่
สิให้เฮ็ดหยังหำ
ดีใจที่ได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ดีใจบอก
อืมดีใจหลาย
นี่เจอลายเบิ้งบอกข้อเสียนะนี่ประเด็นน้ำหมูพี่น้องเอ้ย
ส่งกับเสือ
ส่งกับเสือ
เพ่นมันออกมาเลย
เสือก็เป็นขาดปลองไปแรง ก็ขอบพระคุณเอื้อยเนาะทาง
นั่นครับ ตาขอบคุณหลายเด้อ
ประเทศไทยที่เพิ่น
ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยที่
เห็นเนาะ
เลย
ซื้อหยังให้ลูกขาหน่อยจ้ะขอให้ทุกเจ้ามีบุญขันนำสู้เด้
ที่เมตตา ครอบครัวของ พ่อแม่น้องไข่ดาวและก็อ้ายน้องไข่ดาวเนาะที่ซื้อนี่แหละสูตรมาให้นี่
อ อืม อืม
เฮาก็จัดให้ตามคำขอของเพิ่นเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
โดย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อที่ว่าเพิ่นใจดีเนาะที่ฝากเงินมาซื้อให้ลูกผู้ขาเด้อขอให้ร่ำรวยเนาะเงินทองไหลมาเทมาเบิดทุกคนทั้งน้องและทั้งเบิด
เพิ่นก็
ทางนอกทางเมืองไทยทางนอกอยู่เมืองลาวก็ขอให้คุณค่านำสู้เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องสา
ทุกคน เบิดทุกคนทุกคนให้ร่ำรวยสุขภาพดีเดือดเดือน สาธุให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
ธุให้ทุกเจ้าอยู่ดีมีแรง
สาธุ
ดีใจพี่น้องเอ้ยตื่นตันน้องเพิ่นก็ได้
อืม ให้ร่ำให้รวยเด้อบ่ให้ทุกเจ้ายากเจ้าจนเสียเอ้ยให้ไป
มื้อน่ะให้ใส่โลด ใส่ปลาเล่นไปหัวล่ะเอ้ยบาดนี้
อืม
ใส่ให้มันคือหมู่
ใส่มันคุ้มให้มันคือหมู่แล้วก็ซุ่มนี่ก็
อันนี้ก็ อันนี้ก็มีอันนี้ก็มีแต่พอและเย็บหายมันขาดก็เย็บ
อืม ซุ่มนี่ก็ให้แก้ไว้ก็บ่ให้ทิ่มดอกเทื่อจะเก็บ
มามา
แม่นเพิ่นก็สิใส่ไปยามเบ็ดยามมองเพิ่นนั่นแหละ
ไว้ แม่นใส่ไปหาอยู่หากินส่วนตัวนี้ก็ใส่อยู่ใส่นอนหรือว่า
โดย
ใส่ลิ้นใส่หัวแหละเออให้มัน
ไปเล่นน้ำหมู่หั้นแหละ
โดย
คือหมู่ใส่ไปให้มันคือหมู่
อืม อ้ายเพิ่นใจดีแม่เพิ่นใจดีทางผู้เพิ่นก็ฝากมาอ้ายก็ใจดีไปซื้อมาให้
ให้ ว่าบ่ให้
อืม
เข้มแข็งบาดนี้
แล้ว
บางคนก็ได้หับเนาะตอนค่ำว่า
เข้มแข็งอดทนเอา
เอื้อยเพิ่นทางประเทศไทยว่าซื้อเสื้อผ้าให้น้อง
อืม
น้องยาวว่า
อืม
บางคนก็พาออกไปหากะมาบางค่ำนี่พี่น้องเอ้ย
ไปตอนสี่โมงแลงบ่ควรไป
แม่น
โดย
สมวยน่ะไปหาเห็ด
อืม
แข็ง
ซื้อมานี่ก็ชุดกีฬานี่ก็สองชุด ส่วนอันนี้ก็เสื้อนี่ก็สองโตโตละร้อยสองโตนี่ก็สองร้อยพี่น้องเอ้ย
อืม โดย
ดีใจแฮงบ่
ส่วนอันนี้โตละเศร้าพัน
ทำความดีบาดนี้มีหยังก็บ่ทำความพ่อแม่มันความ
อืม
สุดก็มีแต่สุดละร้อยเนาะ
อ้ายเรื่อย
อืม
แม่นเพออยู่ลาวมันแพงพี่น้องเอ้ย
แพงบ่คือที่เมืองไทย
บ่คืออยู่ทางนั้นเพราะว่าเราไปซื้อ
อืม
เครื่องทางประเทศไทยเพิ่น มันก็สิถูกกว่า
อืม
ทางใดก็คือว่าแหละเงินเรามันก็ส่ำนี้เนาะ
โดย
ได้
ส่ำนี้ก็ดีใจหลายเลยที่ได้ช่วยเหลือน้องเพิ่น
โอ้ย
เฮาเฮาก็สิขอเว้าค่อยๆเนาะที่เพิ่นให้จักว่าเพิ่นให้ดีใจหรือว่าเพิ่นให้เห็นเสื้อผ้าแล้วคิดฮอดน้องเฮาก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็ให้ด้วยใจเพิ่นนั่นแหล้วเห็น
ให้ให้จะได้
ดูตนน้องนี่
ดีใจได้จะได้เนี่ยดีใจจะได้เนี่ย กับที่เหาะได้เนี่ยดีใจทั้งใด ภูมิใจบ่ที่เพิ่นซื้อเสื้อผ้ามาให้ละ อืมเราดีใจแฮง
ภูมิใจ หั้นนะ
ภูมิใจหลายพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องนี่
ก็บ่าวขวัญเป็นผู้ไปซื้อเนาะว่าเสื้อผ้าผู้ชาย
จักสิถูกใจหรือบ่ถูกใจพี่น้อง ก็
พี่น้อง
เฮา
ถูกใจแต่ว่าทีมนะเพิ่นนั่นมักทีมหยังก็เฮ้ยลืมเลย
เพิ่นว่ามัก โดพี่น้อง
โรเลนโดบ่แม่นบ่
แม่เป็นโรนัลโด บอกกันก็ว่าบ่ค่อยเป็น
<laughs> โดฉัน บ่ควันก็ตลกแท้
แต่ตอนนี้เพิ่นก็
ฝาก ใส่ใส่มา
ย้ายมาอยู่ทีมแมนยูได้ยินว่าบอกกันก็ฮู้ว่าเพิ่นมาก็ไปซื้อมาให้
แม่น
โอ้ยดีใจน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย
ยังให้บ่เซา
จันที่เหรอน้องมวย ปลื้ม
อืมปลื้มดีใจ
อ่า
จังไดกับบ่าวขวัญขอบพระคุณเอื้อยเนาะทางประเทศไทยที่ฝากเงินมาเมตตา
เห็นจิตใจเนาะ
ครอบครัวของพ่อแม่น้องไข่ดาวและก็ แม่ซื้อมาให้อ้ายน้องไข่ดาวเพิ่นก็ขอบพระคุณให้เอื้อยนั้นอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยเรื่อยเด้อ
อ่า
บ่าวขวัญก็มาเป็นสะพานบุญให้เอื้อย
อ่า
อ่า
ให้บุญค้ำนำสู้ให้
อืม
อ่า
หั่งให้มีเลยเอ้ย
อยู่ดี
ร่ำรวยร่ำรวย
ฝากมาให้ห้าร้อยก็ขอให้ได้
ด้วย อ่า
เอออืม
ห้าพันล้าน
อืม
สาธุให้
ได้พันล้านร้อยล้านพุ่นแล้วให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งโรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มีมาในครอบครัวแก่เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยจ้า
ปากเคล็ดปากคิ้วเลย สุขภาพแข็งแรง จะได้กระเพาะกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่า
สบายด
สบายด
สบายีดีี